สวัสดีค่ะเพื่อน ดูบรรยากาศหน้าบ้านนะคะเนี่ย ดูหน้าบ้านนะคะแปลงผัก ไม่ใช่แปลงผักกับดอกไม้ อันนี้มันแก่แล้วนะคะเนี่ยแก่ละ นี่ดูดอกไม้ตรงนี้โอ้แดดดีมากเลยค่ะ แดดดีมากเลย หญ้าก็รกเดี๋ยวจะมาถอนหญ้านะคะเนี่ย นี่สวยมาก นี่ค่ะดอก สวยมากเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ นี่ดอกตรงนี้ก็ ดูผึ้งค่ะผึ้ง สวยมากค่ะสวยมาก นี่ก็ยังไม่ออกดอกนะคะ ต้องรอมันออกดอกก่อนนะคะ นี่ก็กำลังเริ่มจะบานละ ตรงนี้ก็มีอีกนิดนึง ไม่รู้ว่าชื่อดอกอะไรตอนนี้เหี่ยวแล้วโอ้แดดออกค่ะแดดดีมาก สวยค่ะ ดอกหน้าบ้าน เดี๋ยวจะมาตัดหญ้าเดี๋ยวตอนเย็นๆรอแดดหายจะมา เอา เก็บ หญ้านะคะเก็บ อันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นหญ้าที่ นกค่ะนก โอ้ยนกคุณนก ดูข้างบนนู้นคุณนกทำรังโอ้ยตายแล้วตายแล้ว คุณนกทำรังนะคะ ตายละ เห็นนะ โอ้ต้องเก็บกวาดแล้วนะเนี่ย อันนี้ก็เป็นดอก เขาเรียกว่าดอกลิลลี่นะคะยังไม่ออกนะคะต้องรอ นะคะ นี่ก็เป็นดอกกุหลาบหน้าบ้านนะคะยัง ใกล้จะออกละ เริ่มจะออกดอกแล้วเดี๋ยวรอออกดอกแล้วค่อยมาแน่นกันใหม่นะคะ สวยแล้วนะคะเนี่ย นี่เริ่มแล้วค่ะ ยังไม่ปลูกยังไม่เสร็จเลยนะคะเนี่ย ปลูก ดอกเสร็จ อันนี้ดอกนี้ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะมันเพิ่งออกดอก ดีมาก ตรงนู้นก็เป็นโรงวัวนะคะโรงวัว โรงวัวเมื่อก่อนพ่อ เขามีวัวนะคะพ่อปู่ก็มีวัวตรงนู้นก็เป็นผักเรานิดเล็กนิดๆน้อยๆ ตรงนี้ก็ต้น ลูกแพรนะคะ นี่ก็ดอก ยังไม่ออกดอกเลยค่ะ สวนหย่อมเล็กๆน้อยๆนะคะ น้อยๆ แดดดีดี เดี๋ยวไปดูแปลงผักแป๊บหนึ่งนะคะ แปลงผักเล็กๆ เขาเรียกว่าแบบจำเป็นค่ะโอ้ยังต้องถอนหญ้านะคะเนี่ย อันนี้ นี่สลัดเรานะคะที่ปลูก นี่สลัดนะคะ แล้วก็ต้นหอมนะคะต้นหอมนี่สลัดที่ปลูกค่ะ สัตว์ที่ปลูก นี่ก็ต้นหอมนะคะแล้วก็ต้นกระเทียม <coughs> นี่ก็ต้นผักชีค่ะที่หว่านดูค่ะ แห้งมากแดดออกช่วงนี้แดดออกนี่ต้นสตรอเบอรี่ค่ะ ต้นสตรอเบอรี่แล้วก็ในตรงนี้ก็สลัดนะคะสตรอเบอรี่ นะคะ เหี่ยวมากเลยตอนนี้สลัดเริ่มออก ตอนนี้แดดออก แดด นี่เริ่มโตเริ่มจะได้กินแล้วนะคะสลัดเราสตรอเบอรี่ก็เริ่ม แล้วนะคะ จะต้องมาทำ เก็บหญ้า แสะหญ้าอีกนะคะโอ้โหอันนี้เหี่ยวมากเลย เพิ่งรดน้ำไปตั้งแต่ตอนเย็นนะคะเนี่ย นี่สตรอเบอรี่ก็เริ่มออกดอกแล้วนะเริ่มเป็นผลแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกไม่นาน ก็จะออกลูกแล้ว นี้ก็ผักชีใบเลื่อยนะคะ ก็มาปลูกก็ได้เหมือนกัน นี่ ผัก เรียกว่าผักอะไรนะบ้านเราอ่ะ ไม่ใช่สาระแหน่เขาเรียกว่าอะไรนะ แถวที่บ้านเขาเรียกผักไผ่ อ๋อเรียกอะไรละลืมชื่อ อ๋อช่าง อันนี้ก็สลัดเดี๋ยวก็จะได้กินละ นี่ค่ะแปลงเล็กๆน้อยๆของเรานะคะแปลงผักชีโอ้แห้งแห้งมาก โอเคค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ